บ้านหลังเนี้ยฉันให้เช่าเดือนละห้าพันบาท แต่ว่าฉันให้คุณแค่คนเดียวนะ เอาปะล่ะ
บ้านอยู่ใกล้ออฟฟิศ
บ้านอยู่ใกล้ออฟฟิศ
แถมยังเงียบสงบดีด้วย
แถมยังเงียบสงบอีกด้วย ตกลงครับ
ตกลงค่ะ
อืมกุญแจ อีบ้านหลังเดียวที่คุณเช่าตั้งสองคนโอ๊ย <laughs> รวยแล้วอีเบลเอ้ย ฮัลโหลเจ๊เนทงวดนี้สี่สี่นะ
ไม่คนรอสิอายเอาบอมักบอเอาไหมเอาไป แซนด์วิช ผิวขาวๆแล้วสูงแล้วอ่านลาดหมา
โอ้ยข้างนอกทำไมมันร้อนขนาดนี้วะเนี่ย มีน้ำพอดีเลย โอ้ย ให้ยังชั่วหน่อย แล้ว เอาน้ำมาตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ สงสัยลืม
เอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถ เฮ้ย น้ำ คุณสู่จึงอาไม่เอาเหล้ายาปาขึ้นเป็นใหญ่มันบ่เหมาะกับไผ
เป็นไร โอ้ยสายแล้วด้วยเนี่ย เฮ้ย ใครเอาถุงขยะกับรองเท้ามาวางไว้หน้าบ้านฉันวะ โอ้ยทุเรศว่ะ
โอ้ยสายอีกแล้ววะ เฮ้ย แซนด์วิชหายไปไหนวะ หรือว่ากินไปแล้ว โอ้ยช่างมัน เฮ้ย เอ้ารองเท้าไปไหนวะ เฮ้ย ใครไปวางไว้ตรงนี้วะเนี่ยคนยิ่งรีบๆอยู่โถ่เอ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ย
อ้าว ก๊อฟทำไมวันนี้มาสายจังเลย
ก็เมื่อเช้าอะดิไม่รู้ใครเล่นพี่เลนโยนรองเท้าก็ไว้หน้าบ้าน คนยิ่งรีบๆอยู่
มันมีคนแบบนี้ด้วยเหรอ
อืม
เออแต่จะว่าไปเหมือนแอร์เลย เมื่อเช้าแอร์ก็รีบมาทำงานอย่างนี้แหละพอเปิดประตูมาปุ๊บเจอถุงขยะกับรองเท้าคู่หนึ่งไม่รู้ใครพี่เลนมาวางไว้แอร์ก็เลยเหวี่ยงทิ้งไปเลย
คนสมัยนี้ใส่แย่เนาะ
เออ
<sighs>
ช่วงเนี้ย แอร์ก็รู้สึกนะว่าบ้านแอร์เหมือนแอร์ไม่ได้อยู่คนเดียวอะเหมือนมีใครสักคนแอบอยู่ในบ้านนี้ไม่รู้
จริงดิ
อืม
ก๊อฟก็เหมือนกัน
จริงปะ
เมื่อเช้าอ่ะก๊อฟซื้อแซนด์วิชไว้อยู่ดีก็หายไป นี่แบบนี้เลยแซนด์วิชแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
จะว่าไปเรื่องนี้คล้ายๆแอร์เหมือนกันนะ มันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยแอร์ซื้อส้มตำปูปลาร้ามานั่งกินในครัว แล้วแอร์ก็ปวดท้องไปเข้าน้ำแป๊บเดียวพอออกมาปุ๊บ ส้มตำหายทั้งจานอะ
ฮะ
เออ หรือว่าที่บ้านแอร์จะมี มีผีแน่เลยวะก๊อฟ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
โอ้ยนี่ตั้งสติก่อนมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ แต่ถ้าครั้งหน้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยบอกก๊อฟก็ได้เดี๋ยวไปปกป้องเอง
ก๊อฟนี่เป็นคนใจดีเนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว
กินไหม
เงาลมเสีย
น้ำยาซักผ้าเพิ่งซื้อมาไม่นานนี่ ทำไมหมดเร็วจังวะ หรือว่า
โอ้ย
ใครวะ
เฮ้ย เสียงปิดประตูนี่หว่า ฮัลโหล
ฮัลโหลก๊อฟ ก๊อฟคือ ตอนนี้แอร์เหมือนรู้สึกว่ามีคนอยู่ในบ้านแอร์ด้วยอ่ะ
ฮะนี่ แอร์รีบหาที่ซ่อนตัวก่อนเลยนะ
ก๊อฟ มันขี้อยู่ในห้องน้ำแอร์ด้วย
นี่มันโรคจิตขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไงดีอะ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าที่บ้านก็มีโรคจิตเหมือนกันนะ
เหรอแล้ว แอร์ควรทำไงดีอะแอร์กลัวก๊อฟ
แอร์ใจเย็นก่อนนะไม่ต้องกลัว เออบ้านแอร์อยู่ไหนอะบอกกันมาเดี๋ยวก็รีบไปหา
บ้านจันดาราเลขที่หกเก้า
ฮะ เลขที่เท่าไหร่นะ
หกเก้าแอร์พูดดังไม่ได้เดี๋ยวมันได้ยิน
แอร์งั้น เดี๋ยววางสายก่อนนะเดี๋ยวก็ไปหา
อ๋อรีบมานะ มันออกมาแล้วด้วย ก๊อฟรีบมาดิ เอาวะ เป็นไงเป็นกัน เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
เอ้าทำไมมาอยู่ที่เนี่ย
ทำไมมาอยู่ที่นี่อ่ะ
แสดงว่า เธอเป็นคนขโมยแซนด์วิชฉันไปกินแถมยังเอารองเท้าฉันไปทิ้งด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ซะหน่อยก๊อฟนั่นแหละเป็นคนขโมยน้ำยาซักผ้าแอร์ไปใช้จนหมดเลยอะ
เฮ้ยอันนั้นน่ะของก๊อฟต่างหาก
ของก๊อฟอะไรแล้วของแอร์เพิ่งซื้อมาเมื่อวานก่อนเอง
ของก๊อฟ
จะบ้าหรือไงนี่แอร์เพิ่งซื้อมาเมื่อวานเองนะ
นี่ผมจำได้ที่ก๊อฟใช้เป็นของก๊อฟ
หลังนี้เนี่ยเดี๋ยวเจ๊ให้สี่พันเลย ราคาไม่แพงรับประกันนะเดี๋ยวเจ๊พาทัวร์บ้าน ว้าย
ยายสิบแปดมงกุฎ พูดเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ขี้โกงอะอะไรของแกวะ
นี่หยุดก่อนมานี่เลย